สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ EasyMath-TH นะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ เป็น แบบฝึกหัดที่ 6.5 นะครับ ในหนังสือแบบฝึกหัดของน้องๆนะครับ หน้าที่ 12 ถึงหน้าที่ 13 นะครับ ก็ยังเป็นส่วนประกอบของสามเหลี่ยมอยู่นะครับ ก็ สำหรับแบบฝึกหัดนี้นะครับ เราจะมาเรียนจะเป็นแบบฝึกหัดที่เป็นเรื่องฐาน ส่วนสูงและความสูงนั่นเองนะครับเป็นยังไงล่ะครับ เดี๋ยวเราไปทำแบบฝึกหัดกันเลย นะครับ ข้อที่1นะครับเขาให้ระบุ ฐานนะครับ ส่วนสูงและความสูงนั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นฐานที่เขาใช้หมายเลข1ส่วนสูงขอใช้หมายเลข2และ ความสูงขอใช้หมายเลข3นั่นเองนะครับ อันหนึ่งระบุฐานก่อนเลยนะครับ ฐานคืออันไหนครับ สามเหลี่ยมรูปที่1แน่นอนครับ นวนั่นเองนะครับ ฐานนะครับ ส่วนสูงครับ อันที่2ส่วนสูง ส่วนสูงคืออะไรครับจำได้ไหมครับสำคัญนะครับ ส่วนสูง พี่ย้ำอยู่เสมอนะครับ ส่วนสูงนะครับ ส่วนสูงคือ เส้น ที่ ลากจาก มุม ยอดนะครับ ลง มา ตั้ง ฉากนะครับ กับฐานนั่นเองนะครับจำไว้เลยนะครับ ส่วนสูงนะครับคือเส้นที่ลากจากมุมยอดลงมาตั้งฉากกับฐานนะครับ ในข้อ2นะครับ ในข้อ2นะในอันที่2นะครับ ส่วนสูงนะครับ คือเส้นไหนครับ ส่วนสูงคือเส้น ไหนเอ่ย ส่วนสูงครับ ตอเต่ายอยักษ์นั่นเองนะครับตอเต่ายอยักษ์นะครับ เพราะว่า ตรงนี้คือมุมยอดใช่ไหมครับ ลากลงมานะครับ ตั้งฉากนะครับ มีเครื่องหมายตรงนี้นะครับ ตั้งฉากกับฐานนั่นเองนะครับ ฐานคือนวนะครับส่วนสูงนะครับ แล้วความสูงนะครับ ยาวเท่าไหร่ก็เส้นนี้นั่นเองนะครับ ยาวเท่าไหร่ครับ 3.5 ซมนั่นเองนะครับต่อไปข้อที่2นะครับ เป็นรูปสามเหลี่ยมอะไรนะครับเนี่ยรูปนี้เป็นรูปสามเหลี่ยมมุมฉากนั่นเองนะครับจำได้ไหมครับ สามเหลี่ยมมุมฉาก ให้ด้านไหนเป็นฐานครับ ให้ด้านไหนเป็นฐาน ถ้าให้ด้านนี้เป็นฐานนะครับ ถ้าให้ด้าน D ถ้าให้ด้าน DS นะครับ เป็นฐานนะครับ ส่วนเส้นสูงก็จะเป็นเส้นไหนครับ เส้น DR นั่นเองนะครับ ความยาวเท่าไหร่ครับ ส่วนสูงความยาวนี่นะครับ ส่วนสูง 3.8 ซม.นั่นเองนะครับ กับอีกกรณีหนึ่งครับ ถ้าใครจะให้ ด้าน DR เป็นฐานนะครับ ส่วนสูงต้องเป็นด้านไหนครับ DS นั่นเองนะครับ และ ความส่วนสูงของเส้น DS คือ 4.6 ซม.นะครับ มี 2 คำตอบนะครับ ให้น้องเลือกเอานะครับ คำตอบไหนก็ได้นะครับ ข้อต่อไป ข้อที่ 3 ครับ อันที่ 1 ฐาน น้องๆดูจากรูปนี้น้องจะให้ไหนเป็นฐานครับ ถ้าน้องให้เส้น BU เป็นฐานนะครับ คือเส้นนี้นะครับ BU นะครับ เส้น BU หรือเส้น UB นะUB ก็ได้ครับ เส้น UB เป็นฐานนะครับ ส่วนสูงจะเป็นเส้นไหนครับ นี่นั่นเองนะครับ ส่วนสูงก็จะเป็นเส้นนี้นะครับ MV นะครับ MV นะครับ แล้ว ความสูงเท่าไหร่ครับ ความสูง 1.9 ซม.นั่นเองนะครับ แล้วถ้าเกิดว่าน้องบอกว่าให้เส้น MB เป็นฐานนะครับ เส้น MB เป็นฐานนะครับ MB นะครับ เป็นฐานนะครับ ส่วนสูงคือเส้นไหนครับ คือเส้นตรงนี้นั่นเองนะครับ ลากจากจุดมุมยอดนะครับ ลงมาตั้งฉากนะครับ ก็คือเส้น TM นั่นเองUT นั่นเองนะครับ UT เส้น UT นะครับ เส้น UT แต่ทีนี้เส้น UT นะครับ <coughs> เขาไม่ได้ระบุความสูงมาเห็นไหมครับ เขาไม่ได้บอกความสูงมา เพราะฉะนั้นก็ไม่มีนะครับ เขาไม่ได้บอกมาว่าสูงเท่าไหร่นะครับ เพราะฉะนั้นถ้าจะให้ตอบก็คือตอบ อันที่ 1 นั่นเองนะครับ ดีที่สุดนะครับ เพราะว่าได้ข้อมูลมาครบเลยนะครับ ถ้าเลือกเส้นนี้จะได้ข้อมูลไม่ครบนะครับถ้าเลือกเซตนี้นะ ต่อไปนะครับ ข้อที่ 4 ครับ <coughs> สามเหลี่ยม APG นะครับ อันไหนจะน้องจะให้ไหนเป็นฐานนะครับ จะให้อันไหนเป็นฐานเอ่ย ถ้าจะให้เส้นนี้เป็นฐานนะครับ ถ้าจะให้เส้นนี้เป็นฐานนะ ฐานคือด้าน A P นั่นเองนะครับ สูงคือมุมยอดคืออันนี้ใช่ไหมครับ สูงก็ต้องเป็นเส้นนี้นั่นเองนะครับ สูงคือเส้น อะไรครับ G H นั่นเองใช่ไหมครับ เส้น GH แต่เส้น GH นะครับ มัน ไม่มีข้อมูลนะครับ เพราะฉะนั้น อันนี้ไม่ได้นะครับ ต่อไปเราจะให้อะไรเป็นฐาน D อีกครับ ถ้าจะให้เส้น นี้เป็นฐาน ถ้าจะให้เส้นนี้เป็นฐาน เส้น PG เส้น PG เป็นฐานนะครับ มุมยอดคืออันไหนครับ มุมยอดคืออันนี้นั่นเองใช่ไหมครับ มุมยอดคือเส้น มุมยอดคือมุม A นั้นนะครับ แล้วก็เส้นสูงครับ คือเส้นไหนครับเส้นสูงคือเส้น นี้นั่นเองนะครับ ลากจากจุดมุมยอดลงมาตั้งฉากกับฐานนะครับ เพราะฉะนั้นเส้นสูงคือเส้นอะไรครับ AO นั่นเองนะครับ บอกความสูงมาไหมครับเห็นนะครับ เขาบอกความสูงมาด้วยแสดงว่าข้อมูลนี้ใช้ได้นะครับ เอา ความสูงคือ 2.6 ซม. เพราะฉะนั้นใช้อันนี้นะครับ อันนี้ใช้ไม่ได้นะครับ เพราะข้อมูลไม่ครบนะครับ ไม่ยากนะครับ ไม่ยาก ข้อต่อไป เขาบอกว่าเขียนส่วนสูงของ เขียนส่วนของเส้นตรงแสดงส่วนสูงพร้อมวัดความสูงนะครับ ก็ น้องๆก็จะมีแต่รูปนี้มาให้นะครับ น้องๆก็จะมีแต่รูปสามเหลี่ยมมาให้ เพื่อความสะดวกสบายนะครับ <laughs> เพื่อความสะดวกสบายในการถ่ายทำคลิปนะครับ พี่ก็ขออนุญาต วาดเส้นส่วนสูงมาให้แล้วนะครับ ก็คือข้อที่1นะครับ ก็คือเส้นนี้นั่นเอง ส่วนสูงคือเส้นอะไรครับ พอ นั่นเองนะครับ พอ ส่วนสูงพอนะครับ ยาวเท่าไหร่ครับ น้องก็เอาไม้บรรทัดวัดเลยครับ ยาวเท่าไหร่ครับ พอ ยาว เท่าไหร่ครับ 4 เซนนั่นเองนะครับ พี่วัดมาแล้วนะครับ พี่วัดมาแล้วนะครับ แต่พี่จะไม่สามารถวัดใน <coughs> พี่จะไม่สามารถวัดในนี้ได้นะครับ พี่ต้องไปวัดจากหนังสือนะครับ พี่วัดมาให้แล้วนะครับ 4 เซนนะครับ วัดได้ 4 เซน ถ้าใครวัดไม่ได้ 4 เซนก็แสดงว่าวัดผิดนะครับ โอเค ต่อไปนะครับ เส้นสูงคือเส้นนี้ครับ เส้น อกนั่นเองนะครับ อก อกนะครับ ส่วนสูงนะครับคือเส้นอกนะครับ อกยาวเท่าไหร่ครับ อกยาว 3.7 ซม.นั่นเองนะครับ <coughs> ข้อต่อไปครับ ข้อนี้นะครับ เป็นรูปสามเหลี่ยมอะไรครับ มุมฉากนั่นเองใช่ไหมครับจำได้ไหมครับ รูปสามเหลี่ยมมุมฉาก น้องจะให้อันไหนเป็นฐานอันไหนเป็นสูงครับ ก็แล้วแต่น้องจะเลือกนั่นเองนะครับ ส่วนข้อนี้นะครับ <coughs> พี่จะให้ SD เป็นฐานนะครับ SD เป็นฐานนะครับ อ๋อ นี่ไงเขากำหนดมาให้ SD เป็นฐาน โอเค เขากำหนดมาให้ SD เป็นฐานนะครับ เพราะฉะนั้นเส้นส่วนสูงก็คือ เส้นส่วนสูงก็คือเส้น BS นั่นเองนะครับ BS ยาวเท่าไหร่ครับ ก็เอาไม้บรรทัดวัดเลยครับ เส้นนี้ 4.6 ซม.นั่นเองนะครับ อันนี้เขากำหนดให้บสเป็นฐานนะครับ อันนี้เป็นฐานนะครับ อันนี้เป็นฐาน อันนี้มวเป็นฐานนะครับ มวเป็นฐานนะครับโอเค ข้อต่อไปครับ ให้ PC เป็นฐานนะครับ PC เป็นฐาน เส้นสูงก็คือเส้นนี้นั่นเองนะครับ พี่วาดมาให้แล้วนะครับ คือเส้น VK นั่นเองนะครับ ยาวเท่าไหร่ครับน้องไม้ทัดไปวัดเลยครับ ยาวเท่าไหร่ครับ4 เซนติเมตรนั่นเองนะครับ ข้อต่อไปนะครับ ให้กบเป็นฐานครับกบเป็นฐาน เพราะฉะนั้นเส้นสูงคือเส้นทจนั่นเองนะครับ เส้นที่ลากจากจุดยอด ลงมาตั้งฉากกับฐานนะครับ เส้นทจยาวเท่าไหร่ครับ เอาไม้บรรทัดไปวัดเลยครับทจ ยาวเท่าไหร่ครับ3 เซนติเมตรนั่นเองนะครับ โอเค ต่อไปกำหนดให้ FL เป็นฐานนะครับFL เป็นฐานนะครับ เส้นสูงก็คือเส้นนี้นั่นเองนะครับ ZB นั่นเองนะครับ เป็นส่วนสูงนะครับ ยาวเท่าไหร่ครับไม้บรรทัดไปวัดเลยครับ 3.4 ซม.นั่นเองนะครับ แค่นี้เองครับ ให้รู้จักส่วนสูงนะครับ แบบฝึกหัดนี้นะครับ ทวนอีกครั้งหนึ่งครับ ส่วนสูงคืออะไรครับ ส่วนสูงคือเส้นที่ลากจาก มุมยอดนะครับ ลงมาตั้งฉากกับฐานนั่นเองนะครับจำให้แม่นนะครับ ครับก็ คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรครับแบบฝึกหัดนี้นะครับ ก็มีแค่นี้เองครับ ให้รู้จักส่วนสูงนะครับ ว่าส่วนสูงคืออะไรครับ <coughs> ลากจากตรงไหนมาตั้งฉากกับอะไรนะครับ แล้วก็เอาไม้บรรทัดมาวัดนะครับ ตามนั้นเองแค่นี้เองครับ โอเค ก็สำหรับคลิปนี้ก็หมดเวลาแล้วนะครับ อย่าลืมติดตามต่อคลิปหน้านะครับ เป็นแบบฝึกหัดที่ เท่าไหร่ครับ แบบฝึกหัดที่ 6.6 นั่นเองนะครับ อย่าลืมมาติดตามกันต่อนะครับ ก็คลิปนี้หมดเวลาแล้ว เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ